ลำไยไหทองคำ เปย์นาฬิกาแบรนด์หรูให้ ปุ้ย L.Go เป็นของขวัญวันเกิด อีกหนึ่งคู่รักนักร้องสำหรับคู่ของ ลำไยไหทองคำ และ ปุ้ย L.Go ที่หากันมานาน จับมือฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันมานานหลายปีจนหลายคนก็ต่างพากันลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดี เรียกได้ว่าทั้งคู่มักจะผลัดกันคลั่งรักและมักจะมีโมเมนต์หวานๆอยู่บ่อยๆล่าสุด ลำไย ได้โพสต์เฟซบุ๊กอวยพรวันเกิด ปุ้ย โดยลงรูปคู่กันพร้อมของขวัญเป็นนาฬิกาแบรนด์หรูที่สาวลำไย ก็ทุ่มไม่อั้นควักเงินซื้อนาฬิกาแบรนด์หรูโรเล็กให้ฝ่ายชายเป็นของขวัญวันเกิดพร้อมระบุแคปชั่นว่า สุขสันต์วันเกิดน้องตุงอศรีสกลสมทรง ด้าน ปุ้ย L.Go ก็ได้โพสต์ภาพของขวัญวันเกิดชิ้นนี้ พร้อมกับแคปชั่นว่า แม่แดงบอกไอ้เด็กหมาว่า ซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่ปุ้ยเดี๋ยวแม่แดงออกตังให้ครึ่งหนึ่งขอบคุณไอ้เด็กหมากับแม่แดงนะครับ ทำให้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้กับฝ่ายมากมาย